ครับก็ขอเจริญพรอาจารย์ผู้สอนนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสำราญศรีคำมูลนะครับ วันนี้ ก็ผมจะมาแนะนำตัวเองนะครับ ก็ผมชื่อสามเณรหัสรินทร์สายสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีนะครับ บิดาชื่อ พระอัมพรวชิรญาโณนะครับ ถึงแก่มรณภาพแล้วนะครับ แล้วก็มารดาชื่อ นางตุ้ยบุญหลวงนะครับ ประวัติ การศึกษานะครับ ผมจบการศึกษาระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ที่ โรงเรียนโคกศรีจตุรภูมิพิทยานะครับ บ้านโคกศรี ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ มาศึกษาต่อ ระดับชั้นมัธยมนะครับ จบการศึกษาภาคบังคับนะครับ ที่โรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรค์นะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ ศึกษา จบระดับ ขั้นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ที่โรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรค์เช่นกันครับ ก็ ปัจจุบันนะครับกำลังศึกษาอยู่ ที่ระดับปริญญาตรีนะครับ สาคณะสังคมศาสตร์ สาขาการปกครองนะครับ ที่มหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็ ความสามารถพิเศษนะครับ สามารถอ่านอักษร โบราณนะครับ อักษรธรรมอีสานในใบลานได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งกล้อง โทรทัศน์ส่องดูวัตถุบนท้องฟ้าได้นะครับ แล้วก็ ผลงานที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับ โรงเรียนนะครับ ที่เคยเรียนมาก็คือ นำทีมสภานักเรียนนะครับ แข่งขัน ประกวดผลงานสภานักเรียนระดับ ได้เหรียญ เงินระดับประเทศนะครับ โดย ผมรับตำแหน่งเป็น ประธานนักเรียนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ อาศัยอยู่ที่พักอยู่ที่วัดชูจิตธรรมารามนะครับ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับการ แนะนำตัวนะครับ ก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอเจริญพรอาจารย์ผู้สอนครับ